การตามหาความจริงของเธอเริ่มต้นจากสลิปโอนเงินหนึ่งใบ แต่จบลงที่ความลับหนักที่สุดในชีวิตคู่ที่ไม่มีใครเตรียมใจรับได้ ห้องนั่งเล่นที่เคยอบอุ่นกลับเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง แสงจากโคมไฟสีน้ำตาลส่องกระทบใบหน้าเต็มไปด้วยความสั่นไหวของเธอ หน้าจอโทรศัพท์ในมือยังคงแสดงสลิปโอนเงินจำนวน ห้าหมื่น บาท ชื่อปลายทางไม่ใช่ชื่อที่เธอรู้จักเลยสักนิด หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกมันกอก ความคิดสับสนปะทะกันราวกับพายุในสมอง ทั้งโกรธทั้งเจ็บทั้งไม่เข้าใจ ทำไมเขาต้องโอนเงินจำนวนมากให้ผู้หญิงอื่น กลิ่นน้ำชาที่วางทิ้งไว้บนโต๊ะเริ่มเย็นสนิท ลมหายใจเธอหนักขึ้น ความสั่นบนปลายนิ้วทำให้โทรศัพท์แทบหลุดมือ เธอตัดสินใจไม่รอคำอธิบาย เธอจองตั๋วไปเชียงใหม่ทันที ไฟลท์เช้าตรู่ทำให้เธอนอนไม่ได้ทั้งคืน ระหว่างทางในสนามบินเสียงผู้คนรอบตัวกลับฟังเหมือนอยู่ไกลแสนไกล ความเงียบภายในใจดังยิ่งกว่าสิ่งใด เมื่อเครื่องบินลงจอดเธอรู้สึกถึงลมเย็นของเชียงใหม่พัดผ่านแก้ม อากาศสดชื่นแต่กลับกดดันจนหายใจไม่ออก เธอตรงไปยังที่อยู่ที่ค้นเจอในสลิปโอนเงิน ความรู้สึกไม่มั่นคงกัดกินหัวใจทุกก้าวที่เดินเข้าไปใกล้ ประตูบ้านไม้หลังเล็กเงียบสงบ เสียงนกร้องแผ่วเบาตัดกับความวุ่นวายในใจของเธอ เธอยกมือเคาะประตูด้วยแรงที่แทบควบคุมไม่ได้ ไม่นานประตูก็เปิดออก หญิงสาววัยยี่สิบปลายยืนอยู่ตรงหน้า ใบหน้าซีดเซียวราวกับคนที่ผ่านเรื่องร้ายมานาน เธอไม่ได้ยิ้ม ไม่ได้ตกใจ เพียงแค่จ้องกลับมาด้วยสายตาลึกจนรู้สึกหนาวไปทั้งตัว ภายในบ้านมีกลิ่นยาพลางอวนในอากาศ ข้าวของถูกจัดวางเรียบร้อยแต่แฝงความเศร้า หญิงสาวเชื้อเชิญให้เธอเข้าไปนั่ง น้ำเสียงอ่อนแรงราวกับเก็บซ่อนบางอย่างมานาน เมื่อเธอนั่งลงเธอได้ยินเสียงไอเบาๆจากในห้องด้านใน เสียงนั้นทำให้หัวใจเธอหยุดเต้นไปเสี้ยววินาที หญิงสาวอีกคนหลุบตา มือกำชายเสื้อแน่นจนข้อมือสั่น เธอรวบรวมความกล้า ถามตรงๆว่าสามีเธอโอนเงินให้เธอทำไม หญิงสาวเงยหน้าช้าๆ ดวงตาแดงก่ำ น้ำเสียงเบากว่ากระซิบ และคำตอบที่ออกมาทำให้โลกของเธอเหมือนหยุดหมุนทันที เหมือนอากาศในปอดถูกดึงออกจนไม่เหลืออะไรให้หายใจ เธอรับรู้ความจริงที่เจ็บปวดยิ่งกว่าที่ตัวเองจินตนาการไว้เธอรับรู้ความจริงที่เจ็บปวดยิ่งกว่าที่ตัวเองจินตนาการไว้ แต่หญิงสาวยังไม่ทันพูดจบน้ำเสียงก็สั่นจนฟังแทบไม่เป็นคำ เธอจ้องใบหน้าที่เต็มไปด้วยความทุกข์นั้น หัวใจเริ่มเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง ความกลัวและความโกรธปะปนกันจนแยกไม่ออก เสียงไอจากในห้องดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้หนักกว่าเดิม หญิงสาวรีบลุกไปเปิดประตู กลิ่นยาหนักลอยออกมาทันทีที่ประตูแง้ม และภายในห้องนั้น เธอเห็นร่างของสามีตัวเองนั่งพิงกำแพง ใบหน้าซีดผิดปกติ ดวงตาหลับแน่นเหมือนคนที่ใช้แรงจนหมด เธอไม่ทันรู้ตัวด้วยซ้ำว่าตอนนั้นยืนขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ ร่างของเธอแข็งทื่อ สายตาคมกริบของหญิงสาวอีกคนสะท้อนความเจ็บที่เก็บงำเอาไว้ ทั้งสองไม่พูดอะไรชั่วครู่ มีเพียงเสียงลมหายใจหนักๆของสามีเธอจากในห้อง เธอก้าวเข้าไปช้าๆ แต่ทุกก้าวเหมือนเหยียบลงบนเงาของความจริงที่โหดร้าย ในใจเธอค่อยๆดับลมหายใจของความโกรธ แทนที่ด้วยคำถามที่น่ากลัวกว่า คำถามที่ไม่มีใครอยากได้คำตอบ หญิงสาวอีกคนยืนข้างเตียง มือเช็ดเหงื่อบนหน้าผากของผู้ชายที่เธอรัก น้ำเสียงสั่นพร่าเล่าออกมาทีละคำ เล่าอย่างคนที่เหนื่อยล้ามานาน เธอบอกว่าสามีของเธอช่วยค่ายารักษา เพราะผู้หญิงตรงหน้ากำลังป่วยหนัก และไม่มีญาติคนไหนยืนอยู่ข้างเธอเลย สามีของเธอเป็นเพียงคนเดียวที่ช่วย เป็นเพียงคนเดียวที่รับรู้ว่าผู้หญิงคนนี้กำลังต่อสู้กับโรคร้ายอย่างโดดเดี่ยว ทุกคำที่ได้ยินเหมือนมีอะไรบางอย่างกดทับหน้าอก ความโกรธที่เธอพกมาไกลถึงเชียงใหม่สลายไปอย่างรวดเร็ว แทนที่ด้วยความชา และความสงสัยที่กัดกินหัวใจ หญิงสาวค่อยๆหยิบซองเอกสารบางอย่างส่งให้ ข้างในคือผลตรวจโรงพยาบาล ใบเสร็จค่ารักษาที่เขาออกให้หลายครั้ง รวมถึงข้อความที่สามีเธอเคยส่งไปให้กำลังใจผู้หญิงคนนี้ แสงแดดจากหน้าต่างส่องเข้ามา จับต้องเงาของคนสองคนที่ไม่เคยคิดจะเกี่ยวข้องกัน แต่กลับถูกชะตากำโยงเข้าหากันอย่างโหดร้าย เธอยืนเงียบ ร่างกายสั่นด้วยความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้ ไม่รู้ว่าควรโกรธ หรือควรเจ็บ หรือควรเสียใจที่เพิ่งรู้ว่าความจริงมันไม่เคยง่ายเลย แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น เสียงที่เธอจำได้ดี เสียงของสามีที่ค่อยๆลืมตาขึ้นมา มองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความผิด และบางอย่างที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน บางอย่างที่ทำให้หัวใจเธอหล่นไปอยู่ที่พื้นทันที เธอขยับเข้าไปใกล้เตียง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บไปทั้งอก สายตาของเขาที่มองเธอในตอนนี้ ไม่ใช่สายตาของคนที่ปกปิดความลับ แต่เป็นสายตาของคนที่พยายามซ่อนความเจ็บปวดของตัวเองมานาน ริมฝีปากเขาขยับช้า เหมือนทุกคำที่ต้องเอ่ยออกมานั้นหนักกว่าลมหายใจ เขาเรียกชื่อเธอ เสียงเบามาก เบาจนต้องขยับใบหน้าเข้าไปใกล้เพื่อได้ยิน เธอถามเขาด้วยเสียงสั่น ถามว่าเหตุใดต้องปิดบัง เหตุใดต้องทำให้เธอเจ็บ เหตุใดต้องให้ผู้หญิงอีกคนมาเกี่ยวข้องในชีวิตตัวเอง เขาหลับตาลง เหมือนกลัวจะเห็นน้ำตาบนใบหน้าของเธอ เขาบอกว่าตนไม่อยากให้เธอเป็นห่วง ไม่อยากให้เธอรู้ ว่าเขาเองก็ป่วย และกำลังกำเงินทุกบาทไปช่วยหญิงสาวอีกคนที่ป่วยหนักพอๆกัน คำพูดนั้นทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกดึงออกจากโลกเดิม เหมือนยืนอยู่บนพื้นที่เริ่มพังทลายลงทุกวินาที เขาบอกว่าเขาเจอหญิงสาวนี้ในโรงพยาบาลเมื่อหลายเดือนก่อน เธอล้มลงขณะรอคิวตรวจ ไม่มีใครช่วย ไม่มีใครรับรู้ว่าต้องจ่ายอะไรบ้าง เขาเลยช่วยด้วยความสงสาร แต่เรื่องไม่ได้จบแค่นั้น เพราะหลังจากนั้นไม่นาน เขาเองก็เริ่มมีอาการแปลกๆ เริ่มไอหนัก เริ่มเหนื่อยง่าย เริ่มปวดหน้าอกจนต้องไปตรวจหลายครั้ง และผลตรวจครั้งล่าสุด ทำให้เขาต้องเผชิญความจริงที่ยากจะบอกใคร เธอจ้องเขานิ่ง รู้สึกเหมือนร่างของตัวเองค่อยๆเบา เหมือนจะล้มลงได้ทุกเมื่อ เสียงนกจากหน้าต่างฟังดูไกลออกไปเรื่อยๆ แม้จะดังอยู่ข้างนอกเพียงแค่ไม่กี่เมตร เขาหยิบซองเอกสารในลิ้นชักออกมา มือเขาสั่น มากกว่าที่เธอเคยเห็นมาตลอดชีวิต ซองนั้นมีตราโรงพยาบาลเดียวกันกับหญิงสาวอีกคน และภายในคือผลตรวจของเขาเอง อากาศในห้องเหมือนหยุดไหล เธอไม่กล้าขยับ ไม่กล้าหายใจแรง ราวกับกลัวว่าหากทำเสียงดัง ความจริงตรงหน้าจะกระแทกใจหนักกว่าเดิม เขาบอกว่าเขารู้ผลมานานแล้ว รู้ว่าตัวเองต้องรักษา รู้ว่าตัวเองอาจไม่มีเวลามากอย่างที่คิด แต่เขาไม่อยากบอกเธอ เพราะไม่อยากเห็นเธอร้องไห้ ไม่อยากเห็นเธอทรุด ไม่อยากให้เธอต้องรับความกลัวแบบเดียวกับที่เขาเจอ คำสารภาพนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดกลางอก ไม่ใช่เพราะโกรธ แต่เพราะเจ็บ เจ็บจนแทบยืนไม่ไหว หญิงสาวอีกคนยืนนิ่งอยู่มุมห้อง สายตาเต็มไปด้วยความสงสาร ไม่ใช่เพราะเธออยากแทรกกลางชีวิตรักของใคร แต่เพราะเธอเองก็เป็นคนหนึ่งที่กำลังต่อสู้กับความเจ็บปวด และเขาเป็นเพียงคนเดียวที่ไม่เคยทอดทิ้งเธอ เธอค่อยๆยื่นมือไปแตะมือเขา มือที่อุ่นน้อยลงทุกวัน มือที่พยายามปกปิดความจริงเพื่อไม่ให้ใครเป็นห่วง และน้ำตาที่เธอไม่อาจกลั้นไว้ได้อีกต่อไป ไหลลงมาบนหลังมือเขาอย่างแผ่วเบา เขามองเธอ ดวงตาอ่อนแรงแต่เต็มไปด้วยความรักที่ไม่เคยพูดออกมาเสียงดัง แสงแดดที่ลอดผ่านหน้าต่างส่องลงมาบนใบหน้าของเขา เหมือนกำลังบอกอะไรบางอย่าง บางอย่างที่เธอไม่อยากยอมรับ และในขณะที่เธอกำลังจะเอ่ยถามต่อ เสียงไอของเขาก็ดังขึ้น แรงกว่าเดิม หนักกว่าเดิม จนทำให้หญิงสาวทั้งสองรีบเข้าไปประคอง หัวใจของเธอเต้นไม่เป็นจังหวะ ความกลัวพุ่งขึ้นมาจนแทบควบคุมไม่ได้ ทุกลมหายใจของเขาดูเหมือนจะหายไปลึกขึ้นเรื่อยๆ และในวินาทีนั้นเอง เธอรับรู้ทันทีว่าเรื่องที่เจ็บปวดยิ่งกว่าความเข้าใจผิดทั้งหมดยังไม่เกิดขึ้น มันกำลังจะเกิดขึ้นตรงหน้าเธอในตอนนี้เธอยืนตัวแข็งค้าง มองเขาที่กำลังไอจนตวง เสียงของเขาแตกพร่า แต่ยังพยายามกลืนลมหายใจทุกครั้งให้เงียบที่สุด เหมือนกลัวว่าเสียงความเจ็บปวดของตัวเอง จะยิ่งทำให้เธอหวาดกลัวมากกว่าเดิม หญิงสาวอีกคนรีบไปหยิบถ้วยน้ำ มือเธอสั่นจนขอบถ้วยกระทบกันเบาๆ เธอเอื้อมมารองหลังเขา พยายามประคองให้เขานั่งตัวตรง แต่แรงในร่างของเขากลับอ่อนลงอย่างรวดเร็ว เธอเองก็ก้าวเข้าไปใกล้ ใกล้จนได้ยินเสียงลมหายใจที่เริ่มขาดช่วงของเขา ใกล้จนได้กลิ่นยาจางๆที่ติดอยู่บนเสื้อ ความกลัวแล่นผ่านกระดูกเหมือนลมหนาว เธอวางมือบนไหล่เขา สัมผัสได้ถึงความร้อนจากที่ที่เก็บซ่อนมาหลายวัน เขาเงยหน้าขึ้น ดวงตาโรยแรง แต่ยังคงมองเธอด้วยสายตาอ่อนโยน สายตาที่ไม่เคยต้องการให้เธอเห็นด้านอ่อนแอของเขาเลยสักครั้งเดียว เธอกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก คอแห้งเหมือนถูกขังอยู่ในห้องไร้อากาศ ริมฝีปากสั่นจนแทบพูดไม่ออก แต่เธอพยายามตั้งคำถาม คำถามที่กลัวคำตอบมากกว่าสิ่งใดในชีวิต เขาใช้แรงเฮือกสุดท้ายจับมือนั้นไว้ มือของเขาเย็นกว่าที่ควรจะเป็น และสั่นจนเธอรู้สึกถึงความกลัวที่เขาเก็บไว้ เก็บอย่างคนที่ไม่ต้องการให้ใครเป็นห่วง โดยเฉพาะคนที่เขารักที่สุด ลมหายใจเขาเริ่มถี่ อกขยับขึ้นลงด้วยความยากลำบาก เสียงไอแต่ละครั้งเหมือนจะดึงแรงที่เหลืออยู่ออกไปทีละนิด เธอขยับเข้ามาใกล้กว่าเดิม ใกล้จนสามารถแตะแก้มเขาเบาๆ หวังว่าความอบอุ่นจากปลายนิ้ว จะช่วยประคับประคองเขาแม้เพียงชั่วขณะ หญิงสาวอีกคนรีบเปิดหน้าต่างให้ลมเย็นจากดอยพัดเข้ามา แต่สายลมกลับพาเอาความหวั่นไหวเข้ามาเพิ่ม ผ้าม่านสีอ่อนพลิ้วไหวอย่างช้า ราวกับรู้ว่าห้องนี้กำลังจะเสียน้ำหนักบางอย่างที่สำคัญไป เธอได้ยินเสียงเขาพยายามพูด พยายามเรียกชื่อเธออีกครั้ง แต่เสียงนั้นแผ่วเหมือนลมหายใจสุดท้ายที่ไม่อยากปล่อยให้หลุดไป เธอก้มลงใกล้หูเกือบแตะริมฝีปากเขา เธออยากได้ยินทุกคำ ทุกความจริง ทุกสิ่งที่เขาไม่เคยกล้าบอก เขาใช้แรงเฮือกสุดท้าย บอกประโยคหนึ่ง ประโยคที่ทำให้เลือดในร่างเธอเย็นเฉียบตั้งแต่ปลายเท้าถึงปลายผม คำพูดที่หลุดออกจากปากเขา ไม่ใช่คำขอโทษ ไม่ใช่คำแก้ตัว แต่เป็นประโยคที่เปิดความจริงอีกชั้น ความจริงที่เธอไม่เคยคาดคิด และหนักกว่าเรื่องทั้งหมดที่เธอเจอมาตลอดหลายวัน เป็นประโยคที่ทำให้เธอรู้ว่า ความเจ็บปวดยิ่งกว่ายังมีลึกกว่านั้น อยู่ในความจริงที่เธอยังไม่เคยถูกบอก และในวินาทีนั้นเอง เธอรู้ว่าคำต่อไป จะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล ดวงตาของเธอจ้องเขาไม่กระพริบ เธอแทบหยุดหายใจ หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในความเงียบของห้อง ประโยคที่เขาพยายามจะพูด เหมือนกำลังติดอยู่ในลำคอ ราวกับความจริงมันหนักเกินกว่าจะปล่อยออกมา เขากระพริบตาช้า มองหน้าเธอราวกับต้องการจดจำทุกเส้นบนใบหน้าให้ได้มากที่สุด มือที่กุมอยู่ค่อยๆอ่อนแรงลง แต่ยังไม่ยอมปล่อย เหมือนกลัวว่าเมื่อหลุดมือแล้ว เขาอาจไม่มีโอกาสได้กุมมือเธออีก ลมหายใจของเขาสะดุดเป็นช่วงๆ เสียงในลำคอติดขัด แต่เขายังคงพยายามจะเอ่ยความจริง หญิงสาวอีกคนยืนกดผ้าชุบน้ำเย็นแต่หน้าผากเขา เธอเองก็รู้สึกถึงความจริงที่กำลังจะถูกเปิดเผย ความจริงที่เธอเก็บซ่อนเอาไว้ และกลัวว่าตัวเองจะเป็นคนต้องพูดมันแทนเขา เขาค่อยๆขยับตัว สายตาพร่ามัว ริมฝีปากสั่นเล็กน้อย แล้วเสียงของเขาก็ดังขึ้น เบา แผ่ว แต่ชัดพอให้เธอได้ยินทุกคำ ฉันไม่ได้ช่วยเธอคนเดียว เธอขมวดคิ้วทันที ใจเย็นวาบเหมือนถูกสาดด้วยน้ำแข็ง ประโยคของเขายังไม่จบ เขากลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก ดวงตาหลุบลงก่อนจะมองขึ้นมาอีกครั้ง เหมือนกำลังฝืนตัวเองเพื่อบอกความลับที่ติดค้างในใจมานาน เขาหายใจลึกแต่ไม่เป็นจังหวะ หญิงสาวที่ป่วยยืนกดริมฝีปากแน่น เหมือนกำลังกลัวว่าความจริงจะสร้างบาดแผลใหม่ให้ใครสักคนในห้อง เขาพูดต่อ ช้า สะอื้น แต่หนักหนาพอจะกระแทกเข้าไปในหัวใจของเธอ ฉันช่วยลูกด้วย เวลาหยุดลงทันที ทุกเสียงเงียบหาย แม้แต่ลมหายใจของตัวเองเธอยังไม่แน่ใจว่ามีอยู่หรือไม่ สมองของเธอว่างเปล่า แต่หัวใจถูกบีบแน่นจนเจ็บแปลบ เธอจ้องเขา จ้องหญิงสาวอีกคน และจ้องไปยังประตูห้องนอนอีกบานหนึ่งที่ยังปิดสนิท ประตูที่เธอไม่ทันสังเกตว่ามีของเล่นเด็กวางไว้ตรงมุม มือของเธอเริ่มสั่น ลมหายใจแผ่วจนแทบหลุดออกจากอก คำว่าลูก สะท้อนก้องในหัวไม่หยุด เธอพยายามหาคำถาม แต่ไม่สามารถเปล่งเสียงได้แม้แต่คำเดียว ความตกใจใหญ่เกินกว่าความโกรธ ใหญ่เกินกว่าความเจ็บที่เธอเตรียมใจมารับ หญิงสาวอีกคนยกมือปิดปาก น้ำตาไหลจนตัวสั่น เหมือนไม่สามารถทนเห็นความเจ็บของผู้หญิงตรงหน้าได้ ความจริงที่เธอพยายามปกปิด กำลังจะแตกออกมาอย่างไม่อาจหยุดได้ เขาพยายามพูดต่อ แต่เสียงเริ่มขาดหาย เขาจับมือเธอแน่นขึ้น ราวกับต้องการขอให้เธอฟังจนจบ แม้คำตอบนั้นจะทำให้โลกทั้งใบของเธอพังลงไปก็ตาม และในจังหวะที่เขากำลังจะเอ่ยประโยคถัดไป เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นในบ้านเงียบ เสียงเท้าเล็กๆเดินออกมาจากหลังประตูห้องนอน เสียงที่ทำให้หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น เสียงที่กำลังจะพาเธอไปสู่ความจริงที่เจ็บปวดยิ่งกว่าสิ่งใดที่เคยเจอมาในชีวิต ประตูห้องนอนค่อยๆเปิดออก แสงจากโคมไฟในห้องส่องผ่านออกมาเป็นเส้นยาวบนพื้นไม้ เสียงฝีเท้าเล็กๆเดินช้า ก้าวข้ามของเล่นที่วางระเกะระกะอยู่ตรงมุมประตู เธอหันไปมอง ร่างของเด็กชายตัวเล็กสูงไม่ถึงเอวของเธอ ผมยุ่งเล็กน้อยเหมือนเพิ่งตื่นจากการนอน ดวงตากลมโตมองทุกคนในห้องด้วยความงุนงง บนแขนเล็กๆยังถือผ้าห่มผืนเล็กเอาไว้อยู่ หัวใจของเธอหยุดนิ่ง เลือดในร่างเหมือนหยุดไหล ความเงียบในห้องบดขยี้ประสาทรับรู้ของเธอจนแทบยืนไม่ไหว เด็กชายมองไปรอบห้อง ก่อนจะหันไปทางเตียงที่สามีของเธอนอนอยู่ เสียงเล็กๆของเด็กเอ่ยเรียก เรียกชื่อของเขา เรียกด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความผูกพัน น้ำเสียงที่เด็กมักมีให้กับคนที่สำคัญที่สุดในชีวิต เธอแทบทรุดลงกับพื้น หัวใจบีบรัดแน่นจนเจ็บไปทั้งอก คำว่าลูกที่ได้ยินเมื่อครู่ ดังขึ้นในหัวเหมือนก้อนหินหนักที่ตกลงกลางใจ หญิงสาวอีกคนรีบก้มลง อุ้มเด็กชายขึ้นมาไว้ในอ้อมแขน แต่เด็กกลับเอื้อมมือไปทางชายที่นอนป่วยบนเตียง ดวงตาเด็กเต็มไปด้วยความรักจริงแท้ ความรักที่ไม่อาจเกิดขึ้นได้ หากคนตรงนั้นไม่ได้เป็นพ่อ ลมหายใจเธอขาดห้วง มือเย็นจนชาที่ปลายนิ้ว มองทั้งสองคนนั้นอย่างไม่เชื่อในสายตาตัวเอง สามีของเธอพยายามลืมตาขึ้นอีกครั้ง มองเด็กชายที่ยืนเกาะขอบเตียง มองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความห่วงใย ความอบอุ่น และความเจ็บปวดที่ยิ่งกว่าอาการป่วยในร่างกาย เขายกมือขึ้นช้า แตะผมนิ่มๆของเด็กชาย แม้มือจะสั่นจนคุมแทบไม่ได้ แต่เด็กชายกลับยิ้มเบาๆอย่างคุ้นเคย เหมือนทำแบบนี้ทุกวัน เธอรู้ทันที ความผูกพันแบบนี้ ไม่ใช่ความบังเอิญ ไม่ใช่ความสงสาร ไม่ใช่แค่การช่วยเหลือ นี่คือความจริง ความจริงที่เขาพยายามปกปิด ความจริงที่ใหญ่เกินกว่าความเข้าใจผิด และหนักเกินกว่าความหึงหวงทั้งชีวิตของเธอ เขาหันกลับมามองเธอ ดวงตาสั่นไหวเหมือนมีบางอย่างที่ยังพูดไม่จบ บางอย่างที่ยังติดค้างในหัวใจ บางอย่างที่เขาอยากบอกเธอมานาน แต่ไม่เคยกล้าพูด เสียงของเขาเบามาก เกือบจะไม่หลุดออกมา แต่เธอก็ได้ยินทุกคำ เขาบอกว่าเด็กคนนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นจากการนอกใจ ไม่ได้เกิดขึ้นจากความสัมพันธ์ลับ ไม่ได้เกิดขึ้นจากความผิดพลาด เด็กคนนี้เกิดขึ้นจากความรับผิดชอบแทนคนที่จากไป คนที่เขาเคยสัญญาไว้ว่าจะดูแลจนถึงวันสุดท้าย สัญญาที่เขาไม่เคยบอกใคร แม้แต่เธอเอง เธอยืนมึนงง หัวใจดับวูบ ไม่รู้ว่าความเจ็บปวดที่แล่นเข้ามา เกิดจากความจริงที่เพิ่งรู้ หรือเพราะเขาเลือกปกปิดความจริงทั้งหมดไว้คนเดียว เขาเอื้อมมือไปทางเธอ เหมือนต้องการให้เธอเข้าใจ ให้เธอฟังต่อ ให้เธอรับรู้ทุกอย่างที่เก็บไว้ในอกมาตลอดหลายปี แต่ก่อนที่เขาจะพูดประโยคถัดไป เด็กชายก็หันมามองเธอ จ้องด้วยดวงตากลมใส ราวกับอยากจะพูดอะไรบางอย่างเอง และในวินาทีนั้น เธอรู้ทันทีว่าเรื่องทั้งหมด ยังไม่ใกล้คำว่าจบแม้แต่น้อย เด็กชายยังจ้องหน้าเธอ ดวงตาใสเหมือนสายน้ำ แต่ภายในกลับซ่อนบางอย่างที่ทำให้หัวใจของเธอเกร็งตัวแน่น เธอรู้สึกได้ถึงความผูกพันของเด็กคนนี้กับสามีของเธอ ความผูกพันที่ลึกเกินกว่าจะเป็นเพียงคนรู้จัก ลึกเกินกว่าจะเป็นเพียงผู้ชายคนหนึ่งที่แค่เข้ามาช่วยเหลือ เธอสูดลมหายใจเข้าอย่างยากลำบาก ลมที่ไหลเข้าปอดเหมือนเต็มไปด้วยหนามเล็กๆ เด็กชายขยับเข้าใกล้เตียง วางมือลงบนแขนของสามีเธอ สัมผัสนั้นทำให้เขาหลับตาเหมือนได้รับพลังบางอย่างจากเด็ก เธอรู้สึกเหมือนร่างของตัวเองกำลังแตกออกเป็นเสี่ยง คำถามมากมายผุดขึ้นในหัว แต่น้ำหนักของความจริงทำให้เสียงทั้งหมดจางหายไป สามีของเธอค่อยๆหันมามอง ดวงตาเขามีน้ำขัง ไม่ใช่เพราะความปวดร้าวของร่างกาย แต่เพราะความกลัว ความกลัวว่าความจริงที่เขากำลังจะบอก จะทำให้เธอหายไปจากชีวิตเขาตลอดกาล เขากลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก แล้วเอ่ยประโยคที่เปลี่ยนบรรยากาศในห้องให้หนักขึ้นกว่าเดิม เขาคือหลานของฉัน เธอขมวดคิ้วทันที ประโยคนั้นไม่ช่วยให้ทุกอย่างกระจ่าง แต่กลับยิ่งทำให้ความสับสนในหัวทวีคูณ สามีของเธอหายใจแรงขึ้นเล็กน้อย ก่อนจะพูดต่อ ทีละคำ ช้า หนัก จนเธอรู้สึกเหมือนเวลารอบตัวกำลังยืดออก หลานของฉันที่แม่ของเขาจากไปเพราะอุบัติเหตุ เธอเริ่มหายใจติดขัด มือกำชายเสื้อแน่นจนเจ็บ สายตาค่อยๆเลื่อนไปมองหญิงสาวอีกคนที่ยืนกอดเด็กชายอยู่ เด็กคนนั้น คือหลานของเขา และหญิงสาวตรงหน้า คือคนที่เขาบอกว่าไม่มีญาติ แปลว่า เธอจ้องหญิงสาวนั้นอีกครั้ง หญิงสาวหลุบตา น้ำตาไหลจนใบหน้าเต็มไปด้วยคราบเจ็บปวด เหมือนยอมรับในความจริงที่กำลังจะถูกเปิดเผย สามีของเธอเอ่ยต่อ เสียงสั่นจนแทบขาดห่วง แม่ของเด็กคือพี่สาวของเธอ เธอชะงัก ร่างแข็งตัวเหมือนถูกตรึง โลกทั้งใบเอียงเหมือนกำลังจะพังลงตรงหน้า ดวงตาเบิกกว้าง หูอื้อ เสียงหัวใจที่เต้นแรงเหมือนกำลังจะฉีกอกออกจากกัน แม่ของเด็ก คือ พี่สาวของเธอเอง ภาพใบหน้าของพี่สาวผุดขึ้นมาในหัว ใบหน้าที่เธอไม่ได้เจอมาเป็นปี เพราะพี่สาวหนีหายไปจากครอบครัวหลังมีปัญหาหนัก ไม่มีใครรู้ว่าไปอยู่ที่ไหน ไม่มีใครรู้ว่าเธอมีลูก ไม่มีใครรู้ว่าเธอยังมีลมหายใจหรือไม่ แต่ตอนนี้ บางอย่างชัดเจนแล้ว หญิงสาวที่ยืนอยู่ตรงหน้าคือภรรยาผู้ล่วงลับของน้องชายสามี แต่เด็กคนนี้ คือเลือดเนื้อของพี่สาวเธอเอง คือหลานแท้ๆของเธอ คือครอบครัวที่เธอไม่เคยรู้ว่ามี ความจริงหนักเกินกว่าจะยืนไหว เธอทรุดลงนั่งบนพื้น มือสั่นจนไม่สามารถจับอะไรได้ สามีของเธอพยายามยกตัวขึ้น เหมือนจะเข้าไปหาเธอ แต่ร่างกายของเขาอ่อนแรงเกินไป เด็กชายมองเธอ ดวงตาเต็มไปด้วยความไร้เดียงสา เสียงเล็กๆเอ่ยถามหญิงสาวที่อุ้มเขาอยู่ ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร ประโยคนั้น แทงลงตรงกลางหัวใจของเธอ เหมือนมีดปลายแหลมกดลงช้าๆทำลายทุกกำแพงที่เธอสร้างขึ้น เขาคือหลานแท้ๆของเธอ แต่เด็กกลับไม่รู้จักเธอเลยแม้แต่น้อย และในวินาทีนั้น เธอรู้ว่าความเจ็บปวดยิ่งกว่ายังไม่ใช่ทั้งหมด ยังมีความจริงอีกชั้น ที่ทั้งสองคนในห้องกำลังลังเลจะพูดออกมา ราวกับความจริงสุดท้าย คือสิ่งที่หนักที่สุด และยังรอให้ถูกเปิดเผยอยู่ในความเงียบอันบีบคั้นนี้ ตอนจบ เธอนั่งนิ่งอยู่บนพื้น สายตายังคงไม่ละจากเด็กชายที่ยืนเกาะไหล่หญิงสาว หัวใจเต้นช้าและหนัก เหมือนกำลังพยายามรับน้ำหนักของความจริงทั้งหมดในครั้งเดียว หญิงสาวสูดลมหายใจลึก ก่อนจะเดินเข้ามาใกล้ อุ้มเด็กชายมาอยู่ตรงหน้าเธอ และเอ่ยด้วยเสียงสั่นอย่างระมัดระวัง พี่สาวของเธอจากไปเพราะอุบัติเหตุบนทางหลวงเมื่อปีที่แล้ว เธอฝากลูกไว้กับฉันก่อนเกิดเหตุ และฉันตั้งใจจะบอกครอบครัวของเธอ แต่ฉันไม่รู้จะเริ่มอย่างไร เพราะสภาพของเด็กตอนนั้นอ่อนแอมาก คำพูดนั้นทำให้เธอหายใจติดขัดอีกครั้ง รู้สึกเหมือนกำลังตามหาใครสักคนในความมืด แล้วเมื่อเจอ กลับพบว่าเขาไม่ได้อยู่บนโลกนี้อีกแล้ว เธอก้มหน้าลง ให้น้ำตาไหลออกมาอย่างที่ไม่เคยปล่อยให้ตัวเองร้อง เธอร้องเพื่อพี่สาว ร้องเพื่อหลานที่ไม่เคยเจอ ร้องเพื่อสามีที่ปกปิดความจริงเพียงเพราะกลัวว่าเธอจะเจ็บ เด็กชายค่อยๆเอื้อมมือมาจับปลายผมของเธอ สัมผัสเล็กๆนั้น ทำให้เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาใสของเด็กชายมองเธออยากรู้อยากเห็น ไม่มีความกลัว ไม่มีความกังวล เพียงแต่สะอาดและบริสุทธิ์จนเธอรู้สึกเจ็บในอก เธอยกมือขึ้นเช็ดน้ำตา และยิ้มทั้งที่ยังสั่น ก่อนจะพูดกับเด็กเบาๆ ป้าอยู่ตรงนี้นะ ตั้งแต่นี้ไปป้าจะไม่หายไปไหนอีกเลย เด็กชายยิ้มกว้างทันที เป็นรอยยิ้มที่ทำให้ร่างของเธออบอุ่นขึ้นอีกครั้ง เหมือนมีใครค่อยๆเติมแสงเล็กๆลงในหัวใจที่แตกสลาย สามีของเธอมองทั้งหมดด้วยสายตาอ่อนแรง น้ำตาคลอ เหมือนเขาเองก็เพิ่งได้ปลดปล่อยความหนักในใจ ที่กดทับเขามาเป็นปี เธอเดินไปนั่งข้างเตียง จับมือเขาแน่น แต่หน้าผากเขาอย่างเบามือ เธอไม่ต้องแบกทุกอย่างคนเดียวอีกแล้ว จากนี้เราจะช่วยกัน เขาหลับตาลงอย่างโล่งงอก เหมือนคำพูดนั้นช่วยปลดพันธนาการบางอย่างในใจ ที่เขากดทับตัวเองมาตลอด ลมเย็นจากนอกหน้าต่างพัดเข้ามา ผ้าม่านไหวเบา แสงแดดบ่ายลอดผ่านใบบัวแดงหน้าเรือน ส่องลงบนใบหน้าของทุกคนในห้องอย่างอ่อนโยน เธอลุกขึ้น หันไปกอดเด็กชาย สัมผัสที่แน่นและอบอุ่น เหมือนกำลังบอกเขาว่าโลกนี้ยังปลอดภัยสำหรับเขา และในวินาทีนั้น เธอรู้ว่าการเดินทางที่ทำให้หัวใจเธอเจ็บแทบขาด ทำให้เธอได้พบกับความจริงอีกด้าน ด้านที่งดงามกว่าความเจ็บปวดทั้งหมด บ้านไม้หลังเล็กในเชียงใหม่ ที่ครั้งหนึ่งเป็นสถานที่เปิดเผยความจริงอันโหดร้าย กลายเป็นสถานที่ที่ทำให้ครอบครัวหนึ่ง กลับมามีความหวังอีกครั้ง เธอจับมือเด็กชายแน่นขึ้น หันไปหาสามีที่หลับตาพักอย่างสงบ แล้วยิ้มให้เขาเบาๆ เพราะตั้งแต่วินาทีนี้ ไม่มีใครในบ้านหลังนี้ ต้องเผชิญความเจ็บปวดตามลำพังอีกต่อไป